สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ล็อกกิ๊กสิมีตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดของทั้งห้าเซียนเนาะ นะ คนแรกอะเปิดตัวใหม่เนาะค่ะ ของหนูดาดา หนูดาดากับรัฐบาลไทยครั้งแรกทางช่องล็อกกิ๊ก แล้วก็ของเลขล็อกหนองบัวกับรัฐบาลไทยครั้งแรกเนาะ แล้วก็ของมาดามคำนวณ มาดามคำนวณ อ.เพชร แล้วก็เจ๊ปากแดงเนาะค่ะ ในคลิปนี้ห้าเซียนสำหรับรัฐบาลไทยต่องวด ค่ะ เลขทุกตัวเนาะค่ะ เอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังคือเก่าเช่นเคยเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทั้งห้าเซียนเนาะค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่อง บ่ว่าจะเป็นของหนูดาดาครั้งแรก แล้วก็ของเลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะ มาดามคำนวณ เจ๊ปากแดง แล้วก็ อ.เพชร กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ที่ให้แนวทางของรัฐบาลไทยมาให้วางทางช่องล็อกกิ๊กเนาะ แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดบ่ได้ก็คือ FC แฟนคลับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง บ่ว่าจะเป็นคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่ติดตามอยู่ตอนนี้ กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกับรัฐบาลไทยต่องวดวันที่ 16 กันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของหนูดาดาพารวยเนาะ ที่ให้แนวทางมาว่าทางช่องครั้งแรก งวดแรก งวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2568 นะคะ ค่ะ เพื่อบ่รอช้า เฮาเบิ่งตัวเลขแล้วก็แคปหน้าจอเลยเนาะ ผู้ใดที่อยากติดตามแนวทางใหม่ ลองเบิ่งก็ครั้งแรกแล้วก็บ่หลายหางค่ะ ของหนูดาดาครั้งแรก วิ่งรูดเนาะค่ะ เพิ่นให้มา วิ่งรูดให้มา 1 กับ 2 ค่ะ เด่นที่ 1 กับ 2 เลขวินของเพิ่นก็จะมี 0 1 2 แล้วก็ 3 ค่ะ เลขวินเพิ่น สองตัวเนาะค่ะ สองตัวสองหาง เท่ากับหางเดียวแล้วเนาะ เพิ่นไปกลับให้พร้อม เน้นหน่อยๆ หน่อยหาง บ่หลาย สองตัวเพิ่นก็จะมี 12 แล้วก็ 21 เนาะ ไปกลับทั้งบนทั้งล่างกับตัวเลขสองตัว สามตัวสามหางมี 023 123 012 เน้นที่ 012 ค่ะ เพิ่นเน้นให้ที่ 012 เนาะ สำหรับเลขสามตัว จั่งใดก็ขอให้โชคให้หมาน ดังๆ ปังๆ เนาะ เพราะว่าครั้งแรกแล้วก็บ่หลายหาง ของหนูดาดาลองติดตามจับตามองจับตาเบิงลองเบิงเนาะเผื่อจะหมานเฮงปังในครั้งแรกงวดแรก ที่เอามาลงเนาะลาวพัฒนาของเพิ่นก็มีอยู่ล็อกกี้ก็จะขอลองขอลาวพัฒนาของเพิ่นมาลงลองเบิ่งเนาะค่ะ <laughs> แต่ว่างวดนี้ เอาของรัฐบาลไทยไปก่อนเนาะเพราะว่า ลาวพัฒนากับวันที่18เนาะศุกร์วันที่18เดี๋ยวจะ เอามาลงให้ FC ได้ติดตามลองเบิ่งเนาะเพราะว่าเลขเพิ่นบ่หลายหางค่ะ ถ้าผู้ใดติดตามทางช่องมาดามก็คงจะเห็นอยู่เพราะว่า <laughs> ขอมาจากทางช่องมาดามคือกัน ตัวนี้ ขอลองดูเพราะว่ามันบ่หลายหางลองดูเนาะค่ะเอามาเบิ่งมักคลิปนี้มักแนวทางนี้บ่หลายหาง เปิดใจลองเบิ่งอีกกับหนูดาดากับแนวทางรัฐบาลไทยครั้งแรกอ่ะขอให้ปังกันทุกคน ไปต่อค่ะ ไปต่อของล็อกหนองบัว ล็อกหนองบัวนะคะ ของเพิ่นก็สิมีทั้ง สูตรเต็มแล้วก็สูตรตัดเนาะ ครั้งแรกที่เอามาลงเพราะว่ามีแต่ลงลาวพัฒนาเนาะค่ะอันนี้ครั้งแรกที่เอารัฐบาลไทยมาลง รัฐบาลไทยมาลงอ่ะสูตรเต็มสูตรตัดมาพร้อมกันเลย ได้เฮี้ยงคู่กันเลยเนาะแคปหน้าจอเอาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรเต็มนะคะสูตรเต็มรัฐบาลไทยวิ่งรูดของล็อกหนองบัวเด่นที่5กับ3 2ตัวให้มา6หางค่ะมี57 58 59 35 36 37เน้นที่35 58 37เบิ้ล55กับ33 3ตัว3หางมี536 537 553เน้นที่537ค่ะที่นี่สูตรตัดเพิ่นตัดให้มาเนาะ สูตรตัดจะอยู่ฝั่งขวาเนี่ยค่ะวิ่งบนล่างกับรัฐบาลไทยของเลขล็อกหนองบัว เด่นที่5ค่ะ3ตัว537 2ตัว3หางตัดให้มาละมี3 35 58แล้วก็37ค่ะ เน้นที่นะคะเด่นที่5นะคะโมเมนต์เน้นเด่นที่5 3ตัวมี537 2ตัวมี35 58แล้วก็37อ่ะแคปหน้าจอคันผู้ใดมักสูตรเต็มหรือว่าสูตรตัด ตัดลงมาให้น้อยลงเนาะ ตัดลงมาให้น้อยลงอันนี้จะเป็นสูตรเต็มเพิ่นเนาะค่ะ ครั้งแรกขอให้ปังๆ ไปต่อของมาดามคำนวณ มาดามคำนวณกับรัฐบาลไทยต่องวด งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ 1 เมษา 1 เมษาของมาดามคำนวณบ่เข้าเนาะ ก็จะเข้าแต่เลขวิ่งเนาะ แต่ว่าเพิ่นแยกบนแยกล่าง ให้ 3 บน มันออกข้างล่างเนาะค่ะ วิ่งบนออกล่าง กับตัวเลขแนวทาง วิ่งรูด ของ 1 เมษายนที่ผ่านมา ตัด สูตรตัด สูตรตัดบ่เข้านะคะ สูตรตัดก็ไม่ผ่านสำหรับของมาดามคำนวณ ไปต่อของมาดามคำนวณอีก สูตรเต็ม สูตรเต็มก่อนเนาะ สูตรเต็มของมาดามคำนวณนะคะ รัฐบาลไทยวิ่งบน 1 กับ 7 ค่ะ เด่นที่ 7 เด่นที่ 7 รองที่ 1 สองตัวสี่หางมี 41 71 74 72 เน้นที่ 41 71 74 สามตัวสามหางมี 471 641 574 เน้นที่ 471 กับ 574 ค่ะ วิ่งล่างเนาะค่ะ วิ่งล่าง เด่นที่ 7 รองที่ 4 แสดงว่าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะนี่ เน้นที่ 7 สองตัวสี่หางมี 71 75 41 แล้วก็ 45 ค่ะ เน้นที่ 71 กับ 41 สูตรเต็มของมาดามคำนวณ ต่อที่สูตรตัด สูตรตัดนะคะ สูตรตัดมาเด่นที่ 7 วิ่งบนล่างนะคะ 7 สามตัว 471 สองตัวสามหางมี 71 41 แล้วก็ 74 ค่ะ ตัดออกมาสำหรับสูตรตัดของมาดามคำนวณวิ่ง 7 สามตัว 471 สองตัว 71 41 แล้วก็ 74 ค่ะ ของมาดามคำนวณแคปหน้าจอ ต่อของเจ๊ปากแดง เจ๊ปากแดงเนาะ งวดที่แล้วไม่ผ่านเนาะค่ะ งวดที่แล้วบ่ผ่าน วันที่ 1 เมษา ทั้งสูตรเต็มแล้วก็ <coughs> สูตรตัดบ่ผ่านเนาะค่ะ แต่ว่า 16 มีนา ย้อนเบิ่งจักหน่อยเนาะ เพราะว่า ย้อนเบิ่งจักหน่อยเพราะว่า FC ใหม่ที่เบิ่งเข้ามาเนาะ FC ใหม่เพิ่งเข้ามากับรัฐบาลไทยของเจ๊ปากแดง 1 เมษาบ่เข้าเนาะค่ะ แต่ว่า 16 ย้อนหลังอีกจักเดือน 16 มีนาเข้าไปที่ตัวเด่น ตัวเด่น ตัววิ่ง ตัวรูดเนาะ ทั้ง 2 แล้วก็ 6 ทั้งบนทั้งล่าง สายวิ่งสายรูด สูตร บ่แม่นสูตรตัด งวดที่แล้วเพิ่นบ่มีสูตรตัดให้เนาะ เพิ่นเพิ่งมาเฮ็ดสูตรตัดในงวดวันที่ 1 เมษาครั้งแรก ของเพิ่นก็ถือว่าเดินดี 1 มีนา 16 มีนา 16 มีนาก็เข้า 1 มีนาก็เข้าสายวิ่งสายรูดเนาะ สองตัวก็อาจจะยังบ่เข้า บ่ปังปานใด แต่ว่า ตัววิ่งตัวรูดเด่นเนาะค่ะ เด่น มาเบิ่งสูตรเต็ม ต่องวดวันที่ 16 ของเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 4 กับ 9 เด่นที่ 4 กับ 9 สองตัว หกหางมี 42 41 40 94 95 90 เน้นที่ 42 40 แล้วก็ 94 ค่ะ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัวสามหาง เบิ้ล 44 กับ 99 สามตัวสามหางมี 494 490 942 เน้นที่ 494 ค่ะ สำหรับเลขสามตัวของเจ๊ปากแดง อันนี้สูตรเต็ม สูตรตัดเพิ่นตัดมา เน้นที่ 4 เนาะค่ะ เด่นที่ 4 สามตัวเน้นที่ 494 สองตัวเน้นที่ 42 40 แล้วก็ 94 ค่ะ ของเจ๊ปากแดง ทันบ่ บ่ทันแคปหน้าจอเอาไว้ก่อนเนาะ เบิ่งบ่ทัน ของ อ.เพชร ของ อ.เพชร งวดที่ผ่านมา 1 เมษากะบ่ผ่านเนาะค่ะ หลุด ของ อ.เพชรหลุดไป แต่ว่าของเพิ่นนี่เดินดีตั้งแต่มาวางครั้งแรกเนาะค่ะ สูตรตัดก็ไม่ผ่านนี่ 16 มีนา ของ อ.เพชร ของ อ.เพชรถือว่าเดินดี อาจจะบ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะเนาะ แต่ว่าของเพิ่นยังเดินดีค่ะ ที่ผ่านมา 16 มีนาก็เข้าไปที่ 6 แล้วก็ 63 เนาะ สองตัว 1 มีนาก็เข้าไปที่วิ่ง 4 แล้วก็เข้าไปที่จับคู่ 45 ออก 54 เนาะ 16 กุมภา สายวิ่ง เลขเบิ้ลออก 77 งวดนั้น แล้วก็ 1 กุมภานี่ของเพิ่นยังถือว่าเดินดี เดินดีตั้งแต่มาวางครั้งแรกเลยค่ะนี่ 2 มกรา ตั้งแต่ครั้งแรกเลย ครั้งแรกเข้าหลายงวดอยู่ค่ะ มีงวดนี้เนาะค่ะ หลุด งวดนี้หลุด ต้องขออภัยหลายๆ กับคนใหม่ก็อาจจะเพิ่งจะเห็นเนาะค่ะ เพราะว่าโดนๆ ที่รัฐบาลไทยได้ลง เอาไปต่อกับสูตรเต็มของ อ.เพชร งวดประจำวันที่ 16 เมษายนเนาะค่ะ สำหรับรัฐบาลไทยวิ่งรูดให้มา 2 กับ 9 เด่นที่ 2 กับ 9 สองตัวหกหาง มี 29 28 27 94 93 91 เน้นที่ 92 เน้นที่ 2 29 27 94 แล้วก็ 91 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัวสองหาง เบิ้ล 22 กับ 99 สามตัวสามหาง มี 294 293 229 เน้นที่ 294 กับ 229 ค่ะ สำหรับของ อ.เพชรสูตรเต็ม นี่ ย่อส่วนมาอีกสำหรับสูตรตัด ผู้ใดมัก 2 เม็ดเดียวเด่นเนาะ เด่นที่ 2 เพิ่นตัดออกมาให้ แต่ว่าเลขสามตัวเพิ่นเด่นมาทั้งสองตัวเนาะ มี 294 กับ 224 สองตัวมี 29 กับ 94 ค่ะ เน้น เน้นเน้นเด่นเด่น เลขสองตัวสองหางเนาะค่ะ นี่ สำหรับสูตรตัดของ อ.เพชร สามตัว 294 แล้วก็ 224 สองตัวสองหาง มี 29 94 ค่ะ ผู้ใดชอบ ผู้ใดมัก แนวทางของ อ.เพชรก็ <coughs> แคปหน้าจอนะคะ ไว้พิจารณากับตัวเลขแนวทางกับรัฐบาลไทยวันที่ 16 เนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ล็อกกิ๊กก็ต้องขออภัยหลายๆ เด้อ ถ้าเสียงบ่ดี เสียงขัดเสียงข้องตั้งแต่เริ่มคลิปแรกเนาะ ตอนเช้าเสียงก็อาจจะบ่สมูทเท่าใด เป็นแบบ ตื่นมาเนาะ ตื่นมาใหม่ อาจจะเว้ายังบ่คล่องเนาะ มื้อนี้เป็นวันหยุดของไผหลายๆ คนก็ไปเที่ยวทางใดกันก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเนาะค่ะ เล่นน้ำก็ขอให้มีความสุข อยู่บ้านก็ขอให้มีความสุขเนาะค่ะ บ่ว่าสิอยู่ไสเนาะ ก็ค่ะ สำหรับคลิปนี้ล็อกกิ๊กก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับเนาะ ที่เข้ามาติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปเนาะ กับรัฐบาลไทยในงวดนี้ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง แล้วก็กราบขอบพระคุณแนวทางจากทั้งห้าเซียนเนาะค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่อง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ